สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับ
คุณสัญญพงศ์ครับ ชาวจีนแต้จิ๋วที่อพยพมาอยู่ในเมืองไทย ผมคิดว่าท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ก็คงจะมีชาวจีนแต้จิ๋วเยอะพอสมควร
ครับ
พอช่วงมาถึงเมืองไทยปั๊บ สิ่งแรกก็คือการทำมาหากินเพื่อปากท้องนะครับ
อ่า แน่นอนนั่น
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สมัย ห้าหกสิบปีที่ชาวจีนแต้จิ๋วเนี่ยทำมาค้าขายกันอยู่จนปัจจุบันนี้ ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว นะครับไม่ค่อยได้เห็นแล้ว อย่างเช่นยกตัวอย่างอันแรกก็คือสมัยนั้นเราเรียกกันว่าเต้าถึง เต้าถึงแปลว่า ถั่วหลากหลายเนี่ยต้มแล้วก็ใส่น้ำเชื่อม
ครับ
ผมจะยกตัวอย่างเช่นมีถั่วเขียวต้ม มีถั่วแดงต้ม
ครับ
นะครับมีถั่วดำ
ครับ
ต้มนะครับมีเผือกต้ม แล้วก็มีมันต้มทั้งหมดนี้เออก็เป็นของหวานหมด ทั้งหมดนี้เป็นของหวานหมด
ครับ
ขณะนั้นเนี่ย ทางร้านเนี่ยจะตั้งของเนี่ยขายเนี่ยนะ เอ่อเป็นภาชนะเป็นหม้อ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 หลากหลายเนี่ยนะ
เป็นกระมังก็มี
เป็นกะละมังก็มีแล้วแต่ว่า ร้านค้านี้จะต้องการสร้างปริมาณขนาดไหน
ครับ
เต้าถึงปัจจุบันนี้หาหาดูได้ยากมาก
อืม
ตอนนี้ก็
ยากมาก
ไปยุกไปแล้วไปยุกไป
อ่า อ่าก็มีมีอยู่มีอยู่เจ้าหนึ่งที่ เยาวราชก็ยังคงมีการ ขายอยู่ทุกเช้านะครับตรงข้างๆ
ครับ
ธนาคาร ยู โอ บี สาขาเยาวราชเอาง่ายๆว่าตรงข้ามโรงแรมไวท์ออคิด
อืม
นะ
ครับ
ก็มีมีทุกอย่างแบบที่เราพูดกันก็มีเต้าส่วนเหมือนกันนะครับมีมีให้กิน นะฮะอีกอย่างหนึ่งสมัยก่อนที่คนจีนค้าขายกันอยู่ ไม่ทราบว่าคุณวัชระ เคยยินเคยได้ยินไหมว่า เสียงเสียงเคาะไม้ไผ่นะฮะ
ครับ
ก็ก็ก็
การ เขาเอาไม้ไผ่เนี่ยมาทำมาเลื่อยเป็นเครื่องมือสำหรับทำเสียงอย่างเช่นกว้างประมาณสักสี่นิ้ว
ครับ ครับ
ขายเกี๊ยวป่ะเนี่ย
อ่าเคยได้ยินใคร
สูงประมาณสักหกนิ้วแล้วมีด้ามอันหนึ่งอะเคาะก็ก็เป็นสัญญาณ
ครับ
อันนั้นน่ะสัญลักษณ์ของเสียงที่เรียกว่าเกี๊ยวมาแล้ว
อืมใช่ใช่ครับใช่
สมัยก่อนขายเกี๊ยวนี่ต้องเคาะด้วย
ครับ
เครื่องมือไม้ไผ่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสัญญาณนะ
อืม
และสมัยนั้นเนี่ย การขายเกี๊ยว จะ มักจะขายกันตอนกลางคืน
อ้าวเหรอฮะ
ถ้าถ้าเคาะเคาะไม้ไผ่ขายนี่ขายกันตอนกลางคืนนะครับ
อืม
แล้วก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆเขาก็ใส่รถสามล้อเนี่ยเข็นไปเรื่อยๆไปตามหลายๆที่นั้นชาวบ้านมีความรู้สึกว่ากลางคืนนี้ต้องกินอาหารรองท้องเนี่ย
ครับ ครับ อืม
รอฟังเสียง
อ๋อครับ
รอฟังเสียงก๊อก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 มานั่นหมายความว่า ถึงเวลาที่จะสั่งเกี๊ยวมากินกันแล้ว
ครับครับ
พวกนี้ก็คือ ปัจจุบันนี้เราก็ หาไม่ได้อีกแล้วเสียงเคาะเกี๊ยว
มีบ้างนะ
อืม
นะ
ตอนนี้ครับเป็นรถรถเข็นไอ้รถรถถีบ นะฮะ
รถถีบเนี่ยอธิบายได้ว่าเป็นลักษณะของการ แปลสัญชาติหรือว่าเป็นเป็นกึ่งสัญชาติอย่างเช่น ผมเคยไปหาข้อมูลมานะครับคุณสัญญพงศ์ว่า
ครับ
เขาจะมีเท่าแก่นะ
ครับ
มีเท่าแก่เป็นเจ้าของรถ
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
นะ
ครับ
อ
และเช้าขึ้นมาถึงนะเขาจะจัดทุกอย่างเลย
ครับ อืมอืมอืม
เส้นบะหมี่นะเกี๊ยวเครื่องปรุงซีอิ๊วน้ำปลาพริกน้ำส้มอะไรทั้งหมดผักเผือกอะไรทั้งหมดเนี่ยอยู่ในโกต้าหนึ่งทั้งหมดหนึ่งคันเนี่ยนะ
ครับ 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 อืม
และ คนขายนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีสานคนอีสาน
อ๋อ
ใช่ใช่
มาตัวเปล่าเลยครับมาตัวเปล่า
เป็นพันธุ์ผสมเกี๊ยวพันธุ์ผสม
แล้วก็มาถึง อ่ามาถึงมาถึงปั๊บนะ
ครับ
ทั้งคันรถเนี่ยสมมติฐานว่าเท่าแก่จัดให้หนึ่งพันบาท
อ๋อ
เขามาถึงความรับผิดชอบของคันนี้เขาต้องจ่ายเท่าแก่หนึ่งพันบาท
อืมอืม
แล้วเขาก็เริ่มถีบ
นอกนั้นกำไร
เริ่มถีบคันนี้ออกไปขาย
ครับ
ครับ
ถ้าขายได้พันหกพันแปดพันเจ็ดเนี่ย
อืม
ส่วนที่เกินจากหนึ่งพันก็คือผลกำไรของเขา
อืม
อ๋อครับครับ
แล้วผมเคยไปดูเท่าแก่ที่ทำรถ ถีบขายเกี๊ยวพวกนี้เนี่ยบางเจ้ามีถึงยี่สิบสามสิบคันนะครับ
โอ้โห
มีถึงยี่สิบสามสิบคัน
ครับ
เขาทำกัน เอ่อเป็น ธุรกิจ
ครับ
ทำกันเป็นธุรกิจ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่เห็นเห็นถีบขายเกี๊ยวนั่นคนอีสานนะครับ
อืม
ใช่ใช่แต่ว่าผมเจอบางเจ้าเนี่ยเขาก็ตอนแรกก็ไปรับมาจากเท่าแก่แต่ตอนหลังเขาบอกว่าเท่าแก่มันทำไม่อร่อยมีหลายอย่างไม่อร่อย
อ๋อ เอาเหรอ
ก็เลยก็เลยอะไรนะปลีกตัวออกมาแล้วก็
อ๋อ
มีอย่างอื่นเสริมเข้าไปปรากฏเขาขายได้ดีกว่า
อืมอืม
อ่าก็
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเขามีความก้าวหน้าจากความพยายามของเขา
เออใช่ ของเขาใช่ใช่
ครับครับ
ถ้าเป็นเท่าแก่ก็ต้องปรับปรุงตลอดครับ
แล้วก็ ใช่ใช่ ถ้าถ้าพูด
ต่อไป
อืม
ถึงว่าพอพูดถึงว่าเราเห็นว่าบรรดาผู้ที่เข้ามาขายแรงงานทำงานเนี่ย มีครับที่คุณสัญญาพงศ์พูดถึงว่าตัวเองนั้นมีความรู้สึกว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าทำให้มันดีขึ้น
ครับ
ตัวเองรู้สึกว่ามันจะต้องก้าวหน้าไปได้ไกล
ครับ
ผมเห็นหลายคนที่ที่ออกมาเปิดร้านอย่างเช่นขณะนี้ผมเจอร้านขาย ข้าวผัดปูอยู่เจ้าหนึ่งแถวแถวตลาดน้อย
อืม
ตอนเย็นเนี่ยคนกินเยอะมากเข้าคิวกันเลยนะแล้วก็ดังที่สุดก็คือข้าวผัดปูนะ
ครับ ครับ อืม
แต่ว่าผมดูเขาเนี่ย ผมบอกว่าเออถามเขาว่าคุณเนี่ยไม่ใช่ลูกคนจีนเขาบอกใช่เป็นคนต่างจังหวัด
อืม
ผมก็ถามเขาว่า
อืม
แล้วไปหัดมาจากไหนล่ะ
ครับ
ไปหัดมาจากไหนแล้วก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาจะเป็นเอ่อทำงานอยู่แถวแถวตรอกจันทร์นะครับ อยู่ในร้านอาหารของคนจีนแล้วก็
อืม อ๋อครับครับ
เขาก็จะเป็นคน ช่วยเฒ่าแก่บ้างบางครั้งก็เฒ่าแก่ก็เปิดทางให้เขาลงไปทำเอง
ครับ อื
อ๋อมิน่า
นะ
มครับ
แต่แล้วเขาเองเนี่ยก็สังเกตดูว่าอันไหนที่ทำแล้วน่าจะดีนะทำแล้วน่าจะอร่อย
ครับ
นะตัวเขาเองก็จะ พยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดแต่แล้วพอถึงเวลาได้ที่ได้ทางไม่ต้องเช่าร้านเลยนะครับเขาอยู่ตรงริมฟุตบาทริมถนนนะเพียงแต่เป็นรถเข็นเท่านั้นเอง
ครับ อื ม ครับ
กลางคืนนี่คนเข้าเข้าแถวยืนซื้อ
โอ้โห
ข้าวผัดปูแล้วราคาก็ไม่ถูกด้วยจานละเจ็ดสิบบาท
อ๋อครับ
โอ้ ขายที่ไหนเนี่ยอร่อยอ่ะ
แล้วก็ละ แถวแถวตลาดน้อย
เออ
ตรงเยื้องๆกับทางเข้าเขตสัมพันธวงศ์
ครับ
นะเอ่อถ้าถ้าสนใจเนี่ยไปดูได้แต่ไม่แนะนำให้ไปกินเพราะว่าระยะเวลาของการรอคอยนี่
มากเกินไป
เอ่อนานเกินไปนานเกินไป
ครับ แต่บางคนก็อดทนนะคุณซาบางคนเนี่ยขอให้ได้กินอย่างที่นั่นเถอะยินดีรอ
มีมี มีกลุ่มคนประเภทนี้อยู่ที่ที่ตรงไหนอร่อยเนี่ยนะไปแล้วก็นานขนาดไหนก็รอได้
ครับ ครับ อ่าสู้ตาย
ก็มีกลุ่มคนนะ
ครับครับ
อ่า คุณคุณวัชระเคยเคยกินเอ่อน้ำอัลมอนด์ไหม
น้ำอัลมอนด์เหรอฮะ ยังยังฮะเคยที่เป็นที่เป็นอัลมอนด์อัลมอนด์บดที่เป็นเป็นอะไรก็เรียกอะไรนะ
เป็นเป็นน้ำอัลมอนด์เนี่ยสีขาวๆเนี่ยซึ่งชาวบ้านทั่วไปนี่ผมเคยได้ยินไม่ทราบว่าเออผมเข้าใจถูกหรือผิดก็เรียกว่าน้ำนมแมว
เออ ครับ อ๋อเหรอ
จริงๆจริงๆจริงๆเราเรียกกันว่าน้ำอัลมอนด์นะน้ำอัลมอนด์
<laughs> ยังยังไม่เคยทาน ครับครับ ครับ
สมัยก่อนสมัยก่อนนี่คนจีนเขาเรียกกันว่าภาษาแต้จิ๋วก็เรียกว่าเฮงยิงแต่
ครับ
น้ำขาวๆนะ
ครับ
อาแปะเนี่ยก็จะต้มมาจากบ้าน
ครับ
แล้วก็ใส่อยู่ที่ถังเนี่ยนะ หาบออกมาขายข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นของน้ำอัลมอนด์ร้อน ส่วนข้างหลังอีกถังหนึ่งเนี่ยก็จะใส่น้ำแข็งไว้
อืม อ๋อครับ
ก็เป็นน้ำอัลมอนด์เย็นเข้าใจว่า
ครับ
คนรุ่นหลังๆที่เกิด ไม่ทันก็คงจะไม่เคยเห็นแล้วก็
อืม
อาจจะไม่เคยได้ ได้ ชิม แต่ถ้ามาที่ถนนเจริญกรุงเนี่ยถ้าถ้าซื้อซื้อไปปรุงแต่งเองต้มเองที่บ้านเนี่ย ผมเคยถามคนแถว เยาวราชว่า พนักงานซึ่งเป็นคนอีสานที่ขายอยู่เขาเรียกอะไร
ครับ
ได้คำตอบมาว่าเขาเรียกว่า น้ำเหม็น
อ้าว
คุณเคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยอะคุณซา ไม่เคยได้ยินจริงๆ
อ่า
ครับ แล้วมันเหม็นเหรอฮะถึงเรียกน้ำเหม็นนะฮะ
เขาเรียกน้ำเหม็น อ่า ก่อนหน้านี้เคยเคยมีคนในบ้านผมไปซื้อเหมือนกัน
ครับ
บ้านผมเนี่ยพยายามอธิบายให้เขาฟังว่าเรียกว่าน้ำอัลมอนด์
อืม
แล้วสุดท้ายก็ได้มาจริงๆแล้วคนที่คนที่ขายของเนี่ยเขาแนะนำมาด้วยว่าวันหลังมาซื้อนี่เรียกง่ายๆว่าน้ำเหม็น
ครับ อืม
ทำไมมันกินยากมันกินยาก
กินไม่ยากครับอร่อยครับ
อ่าถ้าเรา
แต่
เออ
บอกว่าเป็นน้ำเหม็นนะ
เป็นกลิ่นกลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนอัลมอนด์บดนะครับ
ครับ ครับ
กลิ่นเหมือนเราเราผมผมว่ากลิ่นทุกอย่างเหมือนอัลมอนด์แท้ๆเลย
อืม
นะ
แล้วทำจากอัลมอนด์ไหมฮะ
ทำไม เอ่อผมผมว่าน่าจะใช่น่าน่าจะเป็นอัลมอนด์บดแล้วเอามาต้มเอา
ทำจากอัลมอนด์
ครับครับ
สมัยก่อนคนจีนเนี่ยกลางคืน
จริงๆแล้ว
กลางวันก็ไม่ค่อยได้หับกลางคืนนี่หาบออกมาขายกัน
จริงๆแล้วมันไม่ค่อยเหมือนอัลมอนด์นะ
อืม
มันก็ว่าเห่งยิ่งอะนะเป็นอีกพันหนึ่ง
เห่งยิงอ่าเป็นอีก
มันเป็นอีกพันหนึ่งอะนะที่เขาเอามาบดเอามาต้ม
แต่อยู่ในตระกูลถั่วเป็นเป็นพวกถั่ว
ผมเคยกินอยู่แล้ว เป็นตระกูลถั่วแต่ว่า
อ๋อ
กลิ่นมันฉุนๆหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่ใช่อัล
ครับ
เออ
มอนด์ถ้าเอาอัลมอนด์ไปบดแล้วทำงั้นคงจะไม่ได้รสชาติเดียวกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วสมัยก่อนนะแปะแก่ๆจะหับเอามาขายตอนกลางคืน
ใช่ตอนนี้ไม่มีละใช่ตอนนี้ไม่
ครับ อืม
เออ
รู้สึกจะไม่เห็นเลยนะ
ครับ
ครับผม
ไม่เห็นเลยนะ
ครับคุณซาครับก่อนก่อนเข้ารายการเนี่ยคุยกับคุณสยามพงศ์ว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคุณซาแนะนำอ่าตำรับจีนที่แก้ร้อนได้บ้างไหมฮะ
โอเค เอาไว้ไว้อาทิตย์หน้าหรืออะไรเนี่ยช่วยหามาถ้าเป็นไปได้นะฮะหามาพวกประเภทแก้ร้อนในยามสงกรานต์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อ่า
ที่จะกินให้มันเย็นๆนะฮะ
ครับ
พวกน้ำรากบัวหรือว่าพวกอะไรต่างๆนะฮะ
คือจริงๆแล้วอ่ะของกินที่เป็นน้ำรากบัวหรือน้ำจับเลี้ยงพวกนี้เนี่ยนะ จุดประสงค์ใหญ่ของเขาคือแก้ร้อนใน
ครับ
อืมครับ
แต่ทีนี้เท่าที่เท่าที่ผ่านมาหน้าร้อนอย่างนี้นะ น้ำจับเลี้ยงเนี่ยนะ
ครับ
กับน้ำแข็งเย็นๆเนี่ยนะ
ครับ
มันสามารถคลายร้อนอุณหภูมิในร่างกายของเราได้ดีมากกว่าทุกอย่าง
อื
คุณคุณวัชระลองดูและตอนนี้ผมก็ได้ยินมาว่าคำว่าจับเลี้ยงเนี่ยนะเอ่อเขามีเอ่อเขามีกรอบของการก้าวหน้าทางด้านการตลาดก็คือว่าเอ่อวันก่อนผมได้ยินทางเอ่ออิชิตันนะฮะอิชิตันหรือแม้กระทั่งอีกหลายหลายค่ายที่ทำน้ำดื่มนะ
ม ครับ
หันมาบุกตลาดน้ำจับเลี้ยง
อืมครับ
สาเหตุที่นำมาบุกตลาดน้ำจับเลี้ยงก็เนื่องจากผมได้ยิน คุณตันซึ่งเป็นเจ้าของอิชิตันนะ ได้ให้สัมภาษณ์ทางวิทยุเมื่อสองวันก่อนนี้เองว่า ดัชนีของประเทศแผ่นดินใหญ่จีนกับประเทศเวียดนามนั้น ขณะนี้น้ำจับเลี้ยงมียอดขายมากกว่าน้ำอัดลมทุกชนิด
โอ้โห
โอ้เขารู้เขารู้เทรนด์ละ เขารู้เทรนด์
<laughs>
อ่าอ่าฉะนั้นฉะนั้นเขาเขาเขารีบประกาศเลยว่าของเขานี่ออกแล้ว
ครับ
จะมาสู้กับจะมา
อื
น้ำจับเลี้ยง
สู้ร้อนเนี่ย
ม
อ่าน้ำจับเลี้ยงอิชิตันนี่ออกแล้วคือ
ครับผม โอเค
ถ้านอกจากคุณกินอ่าคลายร้อนแล้วยังอ่าดับร้อนในการดับร้อนในของร่างกายเราในลักษณะของสมุนไพรนั้น เขาก็มีควบทำให้ระบบการขับถ่ายเนี่ย คล่องตัวขึ้น
ครับ
นะฉะนั้นฉะนั้น ถ้าน้ำจับเลี้ยงยืนยันว่ากินแล้วสดชื่นแน่
ครับ
ครับ
ๆสดชื่นแน่ๆในในในช่วงหน้าร้อนๆโหดๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
นะแต่ถ้าเป็นเป็นสมัยก่อนหน้าร้อนอย่างนี้เอ่อคุณคุณคุณสัญญาพงษ์คงพอจำได้คุณวัชระอาจจะไม่ไม่เกิดไม่ทันแล้วเราเอาดินสอพองนะ
ครับ
มาละลายน้ำแล้วทาตัวทาหน้า
อืม
ก็คลายความร้อนของร่างกายได้
ได้ได้
เย็นเหรอฮะเย็น
ค่อนข้างดีมาก
ได้อยู่แล้ว
เย็นขึ้นเหรอฮะ
โอ้ยรับรองเย็นแน่ตอนนี้ก็ใช้แป้งน้ำนะจริงๆแล้วตอนนี้ใช้สบู่เย็นใช้แป้งนะหาทางทุกอย่างแล้วบางทีช่วงที่ร้อนๆจริงเนี่ยต้องต้องอยู่ใน
อืม อ๋อ
ถ้า
ที่ที่จำกัด
ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชายสมัยก่อนเราใช้ดินสอพองซึ่งเขาขายเป็นเม็ดเม็ดแล้วเรามามาระบายละละลายน้ำแล้วทาตัว
ครับครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นสมัยนั้นเนี่ยท่านสุภาพสตรีหรือฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็จะใช้แป้งน้ำยี่ห้อพันงาม
อืม
ผ่านงามฮะ
แป้งน้ำยี่ห้อพันงามสมัยนั้นโด่งดังมากๆเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ ตอนนี้ไม่ขายแล้วเหรอฮะ
หายไปแล้วหายไปแล้ว
อ้าวเหรอฮะ
ตอนนี้ก็เห็นแต่มองเล่ยะ
มองระยะยังอยู่
ครับ
ยังอยู่นะฮะ
นะครับ
ครับ
อ่าอ่าสมัยนั้นเขาอย่างนี้ก็ทาแล้วก็ตัวเนี่ยเย็นสบายเลยเย็นสบาย
ครับผม โอโอเคครับ
อ่า
ครับครับ
อาหารการกินทุกอย่างเนี่ยนะก็เป็นไปตามปกติเพียงแต่ ช่วงนี้อยากจะเอ่อเอ่อบอกท่านท่านผู้ฟังว่าให้ระวังหน่อยเกี่ยวกับอาหารทะเล อาหารทะเลนี่เอ่อจะเสียง่ายมากในช่วงของหน้าร้อน
อืม ครับ
ใช่ครับ
ครับครับ
นะครับในช่วงหน้าร้อนนี่ระวังหลีกเลี่ยงได้ก็ดีแล้วดูจากร้านค้าดูจากแม่ค้าร้านไหนเนี่ย
อืม
เอ่อถ้าไม่ค่อยมีคนกินก็อย่าเข้าไป
อ๋อ
ใช่
ถ้ามีคนหลักการกินของอร่อยและของสดง่ายๆถ้ามีคนกินเยอะๆเราก็แทรกเข้าไปแย่ง
ครับ
หมุนเวียนได้ดีใช่
กับเขา นะฮะ
เห็น
ครับ
แต่ถ้าไม่มีคนกินเลยนั่นหมายความว่าผิดปกติน่า
ด้วย
อืม
อันตราย
ใช่เก็บไม่ดีก็เสียเลยครับผม
ครับ
อ่า
ครับ
สิ่งที่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยนะปูนะครับปู
อืม
ปูนี่เป็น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 อาหารทะเลที่เจออากาศร้อนและเสียง่ายที่สุด
ครับ อืมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเสียแล้วคุณซาเขาใส่ยากันบูดไว้
ครับผมโอ้
<laughs> หรือไม่ก็แช่ฟอร์มาลีนมา
ครับ โอเคก็
เอ่อแช่ฟอร์มาแช่ฟอร์มาลินมาเนี่ยอยู่ที่ทางคุณจะต้องเลือกร้านอาหารหรือเลือกซื้อจากผู้ขายที่คุ้นเคยกันดี
นะต้องระวังด้วยนะ อืมใช่ครับครับ
นะ อาหารทะเลผมซื้อตลาดเป็นประจำจากแม่ค้าที่รู้จักกันดีซึ่งเขาคงไม่กล้าโกหกเพราะว่าผมเคยบอกว่าโกหกไม่ได้นะ
อืม จับได้นะ
สักวันหนึ่งผมสักวันหนึ่งผมจะเอาไป test นะเขาบอกเชิญเลยเฮียไป
อ่า
test ทุกวันเลยอ่านั่นแสดงว่าของแท้
ดีเลยโอเค
แน่จริงแน่
ครับผมโอเค
แท้
จริงนะฮะ
อ่า
อ่า
ครับครับ
ครับผม
ก็ก็ก็เตือนเตือนกันไปเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินในช่วงหน้าร้อน
โอเค โอเคครับครับผม
นะ โอเคถ้ามีโอกาสจะนำอาอาหารของชาวจีนที่กินในช่วงหน้าร้อน
ครับ อ่า เออดีฮะดี
ครับ
อาทิตย์หน้ามาคุยกัน
ฮะดีฮะ ดีฮะเรามาคุยกันในแง่มุมต่างหรือว่าชี้ร้านต่างๆให้ไปกินหรืออะไรต่างๆก็ยินดีนะครับคุณซาครับ
อืม
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ